ครับสวัสดีครับคุณพ่อเสียงสวัสดีคร
สวัสดี
อ่าอา
ับ
ค่ะพ่อเสียงสวัสดีค่ะ
เจริญเจริญ
พ่อเสียงครับอุ้ยคือเฮียนแต่ครับคุณพ่อแขนพระเลยบ่ครับ
ครับครับมันป้องกันมันฝันเห็นแต่ผีสางข้างไล่มาหาหลาย
ฝันเห็นแต่ผีหลาย
แม่น
ครับผมเป็นจังไดเรื่องเล่าเป็นจังไดเพิ่นจังนำมาแต่ผีนี่นะครับ
มันบ้านอยู่ไกลเฮือนอยู่ไกลกันบ้านอยู่ไกลกันเฒ่าแล้วตาย
ครับ
ตายผัวก็ตายเมียก็ตายตายตายแต่ว่าตายห่างกันบางเดือนนี่ล่ะ
ตายทั้งผัวทั้งเมีย
ตายทั้งผัวทั้งเมีย
โอ้ยคือคักแท้
ตายทั้งผัวทั้งเมียแต่ก่อนเราเคยมาเอิ้นไปกินข้าวนำ
ครับ
บาดมามื้อคืนบ้านนี่มื้อคืนบ้านนี่ก็ว่ามาทั้งผัวทั้งเมียมามาหาแต่ว่าหังเมียบ่เข้ามาเขามาแต่ผัว
ครับ
เขามาแต่ผัวชื่อจานเซียนชื่อเซียนแล้วเป็นคู่เก่า
จานเซียน ครับ
เป็นคู่เก่าแล้วไปซื้อดินอยู่หันไปซื้อดินอยู่หัน
ครับ
อยู่แถววัดโศกแถวบ้านบกมีแถวบางคิดคิดบางกุกย่างใหญ่แถวนั้นล่ะ
โอ้มีกกย่างใหญ่บ่ครับแถวนั้น
ครับมีกกย่างใหญ่มีหยังกกย่างใหญ่เป็นปลาย่างนะอยู่แถวนั้น
ครับผม
เออบาดนี้มาซื้ออยู่หันก็เลยไปมาหาสู่กันบาดเราตายตายมาแล้วบาดเราบังเขาฝันบ่เคยฝันจักเทื่อเลย
ครับผม
ว่าฝันเห็นดาว
กำลังมาฝันนี่สดๆร้อนๆนี่ครับ
แม่นมาฝันว่าโอ้ยเฮือนข่อยก็ยังคือเก่าอยู่เลยดอกว่าเฮือนเราม่วนเราเฮ็ดไว้นั่น
ครับ
เฮือนข่อยก็ยังคือเก่าเจ้าก็เบิ่งแยงให้เด้อว่าซั่นข่อยบ่ได้มาง่ายดอกว่าซั่น
ครับผม
เจ้าสิไปไสข่อยพูดไปอยู่เมืองนอกเมืองนาว่าซั่น
โอ้
เออไปอยู่เมืองนอกเมืองนาห้วยไปหยังล่ะว่าซั่นไปนี่ละว่าซั่นไปอยู่นำลูกนำเต้าอยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้องอยู่พุ่นหลายว่าซั่น
ครับ
ข่อยเที่ยวไปเที่ยวมาแต่ว่านี่ข่อยได้มาแวะหาเจ้าข่อยอยากมาบอกหวยเจ้า
ครับ
หวย
คือดีแท้ครับ
โอ้ยอาจารย์มาสร้างว่าแท้ว่าซั่น
<chuckles> ครับ
หวยตัวไหนล่ะว่าซั่นเคยซื้อบ่ว่าคันบอกก็สิซื้อแนวว่าซั่น
ครับ
ว่าเป็นสามสองเจ็ดเนี่ย
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
ครับผม
เออกลับก็โดดก็ได้เจ็ดสองสามนี่แต่ว่าหางเด็กสามตัวนี่ล่ะ
ตัดเอาในม้วนนั่นล่ะ
เมื่อตัดเอาเลยม่วนน่ะ
สองตัวล่างเพิ่นบอกบ่ครับ
แม่น สองตัวล่างอ่ะสองตัวล่างเพิ่นก็มักไอ้เพราะว่าสี่หกสี่หกตัวว่าเอาเทิงล่างล่างว่าสี่หกว่าซั่น
ครับ
ทั้งเทิงว่าสามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ดบอกแล้วแล้วก็นั่งคุยกันเข้าเดียวเพิ่นว่าหมามาหายก็จักไปทางไหนหายไปเลย
โอ้เหี้ยนเนาะ
อันน่ะอยู่บ้านต่อๆกันน่ะ
เหี้ยนเนาะคุณพ่อเนาะ
แล้วตายมาเฮิงน่ะ
ครับ
เขาว่าแล้วไปบอกแม่นอยู่เลยเห็นเห็นแม่ใหญ่นึงอยู่ข้างหั่นแม่ใหญ่ขาวแล้วว่าฝันอาจารย์เสี้ยนมาเขียนเลขให้แต่หน้าบ้านตื่นมาไปเบิ่งดูได้ดีสุดมันออกแปดหานะว่าค่อยค่อยได้สองร้อยนะว่า
ครับ โอ้ครับ ครับอันนี้เพิ่นเพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับบ่ได้เขียน
มาบอกมาบอกมาเว้า
อืมครับๆๆ
ก็ว่าเสียคือว่าอย่างไรเสาเฮือนเพิ่นนาเสาเก่าอยู่หั่น
ครับ
เสาเก่าอยู่หั่นว่าสิอยากให้มาเฮ็ดเถียงนาหน่อยเด่นเฮ็ดเถียงนาหน่อยงามๆเด่นจักหลังว่าซั่น้
โอ สิไปขอเพิ่น
มันเว้าเกี่ยวเพิ่นเลยเพิ่นที่มันเว้าจังว่าเพิ่นมาหา
ครับ
เพิ่นเว้าเรื่องเกี่ยวแก่กับนี่ล่ะ
อืม
นี่ล่ะเสื่องเบิ่งตัวนี้ล่ะ
ลองเบิ่งเนาะครับเนาะคุณพ่อเนาะ
คิดว่า เอาว่านี่ผมมาอ่านว่าว่าสิไปซื้ออยู่ไดมันเขาว่า
ครับ
เขาเขาบ่ได้ขายเขาเคยมาขายอยู่หั่น
อืมสลากกิน
ตลาดกินแบ่ง
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกับพ่อเสี่ยงครับท่านผู้ชม
ครับ นี่ละ
ครับขอบคุณครับพ่อเสี่ยงขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณ
ครับ
ับ
ค่ะพ่อเสียง
ครับ
เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้ครับหน้าจอครับ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะธรรมชมเลขของคุณพ่อเสี่ยงค่ะธรรมชมสามสองเจ็ดสามสองเจ็ดแล้วก็สี่หกสี่หกค่ะธรรมชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อเสี่ยงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละตุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ